พยากรณ์ชี้เหตุ เดือนธันวาคม สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรชี้เหตุประจำเดือนธันวาคม ด้านดีนะครับ ดาวศุกร์ช่วงต้นเดือนเนี่ยทำการยกย้ายซึ่งดาวศุกร์เป็นเจ้าภพกัมมะและเจ้าภพปุตตะ ยกหรือย้ายเข้าสู่เจ้าภพกัมมะของมาตรฐานเกษตราธิบดีมั่นคงแข็งแรง ในภพกัมมะการงานภารกิจหน้าที่สิ่งที่ตั้งใจทำนะครับ ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับนอกจากนี้เมื่อดาวศุกร์ ยกเข้าสู่ราศีตุลเนี่ย ก็จะได้รับกระแสถึงกับดาวพระพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษช่วยเหลือสนับสนุนเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคแต่เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคในเรื่องของการงานการตั้งหลักการตั้งต้นการเริ่มเริ่มต้นการงานใหม่ๆหรือพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับรวมไปถึงเป็นจังหวะที่ดาวการงานเนี่ยโดดเด่นมากส่งท้ายปี และมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่วิจิตรสวยงามถูกอกถูกใจนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดาวพระพฤหัสบดีดาวประจำตัวหรือดาวตนุยังคงลอยสถิตอยู่ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ซึ่งจะสถิตราวๆอีกห้าเดือนในภพพันธุซึ่งได้กฎเกณฑ์เป็นปฐมเกณฑ์เป็นเกณฑ์แห่งการตั้งหลักหากโฟกัสแม่นยำเนี่ยว่าเราจะตั้งใจทำอะไรอย่างจริงจริงๆจังๆเนี่ย จะสำเร็จลุล่วงทุกประการนะครับก็ให้เร่งรีบนะเพราะว่าเวลา เดินหน้าไปเรื่อยๆ ดาวพุธเจ้าภพสุภะอริหมายเลขสี่ดาวแห่งการประสานการพบปะการเข้าสังคมและเป็นดาวการแก้ไขการปรับปรุง และการเดินทางไกลเนี่ยทำการโคจรเข้าสู่เจ้าภพราภะและวินาศโคจรวิปริตหรือเดินหน้าถอยหลังอยู่ระหว่างสองภพเรือนนี้นะครับส่งผลให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรจะมีกระแสโชคลาภเนี่ยมาจากทิศทางไกล ลักษณะของเงินไม่เปิดเผยด้วยและมีโอกาสได้ท่องเที่ยวยังถิ่นทางไกลอีกด้วยช่วงกลางๆเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าภพมรณะดาวแห่งอำนาจระเบียบกฎเกณฑ์แบบแผน มรณะเนี่ยหมายถึง ความตายตายจากสิ่งเก่าเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ของเก่าของพังทุกชนิด ยกย้ายเข้าสู่เจ้าภพวินาศ ภพแห่งความเซอร์ไพรส์ภพแห่ง การไม่ทันได้ตั้งตัวรวมไปถึงการคิดทบทวนต่างๆจะส่งแสงถึงดาวพระพฤหัสบดีดาวแห่งความสำเร็จดาวผู้หลักผู้ใหญ่ดาวบารมีเก่า สถิตภพวินาศเนี่ยก็คือเบื้องหลังนะครับทางไกลมรดกตกทอดด้วยนะครับส่งผลให้ช่วงกลางเดือนธันวาคม สู่กลางเดือนมกราคมเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากในเรื่องของการขยับขยายขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ต่อเติมบ้านเรือนโละของที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนำมาขาย ยิ่งสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดเนี่ยที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ของมือสองทุกชนิดเนี่ยจะให้คุณเป็นพิเศษ ข้อควรระวังของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรเนื่องจาก ดาวเจ้าภพมรณะยกเข้าสู่ภพวินาศเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษนะครับอาจเจ็บป่วยกระทันหันได้ไม่ทันได้ตั้งตัวรวมไปถึงศัตรูไม่เปิดเผยเรื่องของพวกคดีความหรือการโดนคดโดนโกงนะครับ การเจ็บป่วยเนี่ยก็จะส่งผลให้สูญเสียโอกาสและส่งผลให้เกิดความเครียดความทุกข์ใจตามมาได้ แนวทางการตั้งตั้งรับสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรนะครับถ้าผมแนะนำให้ ช่วงนี้เลยก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงเป็นพิเศษ นะรับประทานอาหารที่มีความสมดุลนะไม่ ไม่รสจัดเกินไป รสชาติกลางๆ ออกกำลังกายบ้างนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ สำหรับบางคน ท่านใดเนี่ยที่สะดวกในการไปตรวจสุขภาพจังหวะนี้ก็ถือว่าไปตรวจสุขภาพหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอรักษาน้ำหนัก ของตัวเองเนี่ยให้มันเหมาะสมกับร่างกาย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมีหลักจิตใจที่แข็งแรงเป็นผู้โชคดีมีชัยเหนืออุปสรรคปัญหาทั้งปวงสวัสดีปีใหม่ครับ